สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชมรมนักประดิษฐ์ โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์จังหวัดอุดรธานี วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง โคมกระจกสะท้อนแสงเพิ่มความสว่าง ดิฉันนางสาวสุพนิดาแปรเพ็ง
ดิฉันนางสาวเพชรดา พานะ
ดิฉันนางสาวณสุดา แก้วใส
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันคนนิยมใช้หลอด LED มากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ เนื่องจากหลอด LED ประหยัดพลังงานและสามารถใช้งานได้นานกว่า แต่ข้อเสียของหลอด LED คือให้ความสว่างน้อยกว่า หลอด LED หลอด LED หลอด LED ที่มีกำลังไฟฟ้าสูงจะทำให้ความสว่างมาก แต่มีราคาต่อหลอดสูงกว่าหลอด LED ที่มีกำลังไฟฟ้าต่ำ ซึ่งราคาหลอดจะถูกกว่า ถ้าเราใช้หลอด LED กำลังไฟต่ำจำนวนหลายๆหลอดจะทำให้เพิ่มภาระค่าใช้จ่าย ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงจัดทำโครงงาน โคมไฟขออภัยค่ะ โคมกระจกสะท้อนแสง เพิ่มความสว่าง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อเพิ่มความสว่างให้แก่หลอด LED ที่มีกำลังไฟเท่าเดิม 2. เพื่อประดิษฐ์โคมไฟช่วยกระจายแสงและเพิ่มความสว่างให้ครอบคลุมพื้นที่ สมมติฐาน หลอด LED ที่มีการติดตั้งโคมกระจกมีค่าความส่องสว่างเพิ่มมากขึ้นกว่าหลอดที่ไม่ติดตั้งโคมกระจก 2. โคมกระจกที่มีความกว้างมาก จะกระจายความสว่างครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่าโคมกระจกที่มีความกว้างน้อย
การศึกษาเพื่อทำโครงงานโคมไฟกระจกสะท้อนแสงเพิ่มความสว่าง ตอนที่ 1 วัสดุ หลอดไฟ LED 18 วัตต์ ลักมิเตอร์ สายไฟ เทปกาวสองหน้า ดินสอปากกา ไม้บรรทัด ตลับเมตร สมุดบันทึกโน้ต โคมไฟกระจก ขนาด 10 15 และ 20 เซนติเมตร วิธีการทดลอง 1. กำหนดตำแหน่งที่ตั้งหลอดไฟ และวางลักมิเตอร์ 2. ติดตั้งหลอดไฟ LED ธรรมดา ทำการวัดผล 3 ครั้ง บันทึกผลแล้วหาค่าเฉลี่ย 3. ติดตั้งหลอดไฟ LED เข้ากับโคมกระจกขนาด 10 เซนติเมตร วางลักมิเตอร์ ทำการบันทึกผล แล้วหาค่าเฉลี่ย 4. ใส่ปีกที่ดัดโค้งทำมุมทั้งสองข้างของโคมไฟกระจก ทำการวัดผล 3 ครั้ง บันทึกผลแล้วหาค่าเฉลี่ย 5. ทำการทดลองแบบเดียวกันกับขนาด 15 และ 20 เซนติเมตร ตามข้อความข้างต้น จากผลการทดลองพบว่าหลอดไฟ LED ธรรมดามีค่า 39 ลักซ์ และเมื่อติดตั้งโคมไฟ ขออภัยค่ะ และเมื่อติดตั้งโคมกระจก วัดค่าความสว่างได้มากที่สุดคือ 91 ลักซ์ทำให้ทราบว่าโคมกระจกช่วยเพิ่มความสว่างคิดเป็น 133% และโคมกระจกที่มีความสว่าง 10 ไม่มีปีก มีค่าความสว่างมากที่สุดคือ 91 ลักซ์ส่วน 20 มีปีก มีค่าความสว่างน้อยที่สุดคือ 40 ลักซ์แสดงว่าความกว้างของโคมไฟกระจกและปีกมีผลต่อการสะท้อนความสว่าง โคมกระจกที่มีความกว้างน้อยไม่มีปีกจะเพิ่มความสว่างให้แก่หลอดไฟมากกว่าโคมกระจกที่มีความกว้างมากและมีปีกในแนวดิ่ง การทดลองตอนที่ 2 1. ติดตั้งโคมกระจกขนาด 10 เซนติเมตร ทำการทดลองเหมือนขั้นตอนที่ 1 แต่ เปลี่ยนระยะ เป็นระยะห่างออกจากแนวดิ่งคือ 1 เมตรและ 2 เมตร 2. ทำการทดลองแบบเดียวกันกับ 15 และ 20 เซนติเมตรตามข้อความข้างต้น จากผลการทดลองระยะที่ห่างออกจากแนวดิ่งพบว่าระยะ 1 เมตร ขนาด 10 เซน ไม่มีปีกมีค่ามากที่สุดคือ 67 ลักซ์ขนาด 20 คือ ขออภัยค่ะ ขนาด 20 เซนมีปีก มีค่าน้อยที่สุดคือ 41 ลักซ์ ระยะที่ 2 คือ 2 เมตร ขนาด 10 เซนติเมตร ไม่มีปีก มีค่ามากที่สุดคือ 39 ลักซ์ขนาด 20 เซนติเมตร มีปีก มีค่าน้อยที่สุดคือ 21 ลักซ์ทำให้ทราบว่าระยะการกระจายแสงที่ดีที่สุดคือระยะ 1 เมตร ห่างออกจากแนวดิ่งค่ะ
การทดลองทั้งสองขั้นตอนสรุปได้ว่า ตอนที่ 1 การเปรียบเทียบความสว่างของ โคมไฟแต่ละขนาด โดยโคมไฟกระจกสะท้อนแสงขนาด 10 เซนไม่มีปีก วัดค่าความสว่างได้มากที่สุดคือ 91 ลักซ์ ซึ่งมีค่าความสว่างมากกว่าหลอด LED ธรรมดา เพิ่มขึ้น 133% ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมติฐานข้อ 2 ที่ตั้งไว้ ตอนที่ 2 ตรวจวัดการกระจายแสงของโคมไฟแต่ละขนาดในระยะห่างจากแนวดิ่ง 1 เมตร และ 2 เมตร 1 เมตร มีการกระจายแสงความสว่างได้ดีที่สุดคือ 67 ลักซ์ เมื่อเทียบกับหลอด LED ธรรมดา ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมติฐานข้อ 2 ที่ตั้งไว้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ